สวัสดีครับ
หาได้2,200 น้อง
ผมเจเจโทมี่นะครับ ผมก็ทำหลายหลายอาชีพผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็เยอะ
เออ
อาชีพหลักผมก็คือทำสังฆทาน วันนี้ ก็
ไปซ่อม
ผ่านมาแล้วก็ประมาณ 14 15 ปีเท่ากับลูกชายคนโตผมน้องตุลนะครับไอ้คนนั้นน่ะ <laughs> คนเนี้ย
ซ่อม
ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมา10 กว่าปี วันนี้ไปส่งสังฆทานก็เพื่อนในร่วมธุรกิจ
ซ่อมเนี่ย250 บาท
เจ๊งกันไปหลายๆ ส่วนหนึ่งก็ดีใจที่คู่แข่งหาย อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงพวกเขา
สนามเลยเหรอ
อืม
เขาจะเอาอะไรกินกัน เป็นคู่แข่งมันมีคู่แข่งก็สนุกนะ เวลาเราค้าขายอ่ะ มันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
เป็นทหาร
แต่พอเขาหายไปเขาเจ๊งเขาไปไม่รอด เราก็ใจหาย
นี่กดไม่ได้พี่หลบดิ
เขาเกิดหลังผมไม่กี่ปี ตอนนี้เขาเจ๊งแต่ผมก็ยังอยู่ได้
มันต้องเป็น GPS เว้ย
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในวงการสังฆทาน
มันต้อง 1,500โคตร
คนที่อยู่ก็สู้กันไป
ฉันเป็นเจ็บ
คนที่เจ๊งไปแล้วก็ตั้งตัวใหม่ เริ่มต้นใหม่
เรียบร้อย
การล้มอาจจะเป็นการ
แกอันเดียวกันปะ
ไม่
ก้าวย่าง
อ้าวเก๊
ที่ดีกับชีวิตใหม่ก็เป็นไปได้
ถามใครก่อนของปลอมมันดูง่ายหรอก ใครเนี่ย เด็กซื้อ
เนี่ยฉันเนี่ย
เด็กคนนี้มีวิญญาณ
ก็ ในใจ
มันมาวิญญาณอะวิญญาณ
พูดอะไรไม่ออก
เฮ้ย
ถ้าเป็นเราอะล่ะถ้าเราเจ๊งอะเราจะทำยังไง ลูกเมียเราจะกินอะไรใช่ไหม
ไปโย
ไม่แกดูไม่ได้
หาน้อง
พูดยากเหมือนกันนะ
มันของปลอมของจริงต้องดูที่
คนไม่มาเป็นผู้ประกอบการ
แกดูก่อน
ไม่มาเป็นเฒ่าแก่ ไม่มาเป็นนายจ้างเนี่ย
ใช่ ซื้อเรือของฉัน
คุณไม่เข้าใจความรู้สึกนี้
ไอ้พี่
ผมเคยเป็นลูกจ้างมาก่อน ผมเคยตกงาน ตอนตกงานผมก็เครียด แต่เราหางานใหม่ได้ไง
เดี๋ยว
อย่างเก่งเราก็ไม่มีเงินกินข้าวสักเดือน2 เดือนขอพ่อขอแม่ได้ แต่เวลาคนเป็น นายจ้างอ่ะ เป็นเจ้าของกิจการ เวลาเขาล้มอ่ะ ตัวเขาไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวไง ลูกเมียเขาอีก เยอะ เจ้าหนี้เขาอีก มันอีลุงตุงนางอ่ะ พันกันเป็นหางว่าว ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ต้องอยู่ด้วยสตินะครับ
ราคามันซื้อ
มันยิ่งตอกย้ำในความคิดผมว่าสิ่งที่ผมคิดมานั้นถูกต้องเสมอ หนึ่งคืออย่าประมาทกับชีวิตสอง คุณต้องมียางอะไหล่ชีวิตครับอย่าทำอาชีพเดียวครับ ผมเคยแน่เคยเจ๋งเคยเก่งเคยมีอีโก้สูงมากๆเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆพอเราเจอปัญหาชีวิตประสบการณ์ชีวิตมันสอนให้เรารู้ว่า อย่าประมาทกับชีวิตรถยนต์ยังมียางอะไหล่เลย ทำไมตัวคุณตัวผม ไม่มีอาชีพอะไรไม่มีอาชีพสำรอง ทำไมต้องทำอาชีพเดียวมันมีกฎหมายข้อไหนบังคับคุณทำอาชีพเดียวอ่ะไม่มีกฎหมายใดไหนในโลกอ่ะยิ่งจะสิ้นปีบริษัทปิดเลิกจ้างฟ้าผ่า
มันดูตรงไหน
หลายบริษัทมาก ผมเห็นข่าวแต่ละวันเลิกจ้างเลิกจ้างวันนี้ไปตรงกิ่งแก้ว ป้าเขาถามตุ้มรู้ไหมว่า บริษัทเลิกจ้างพนักงานตกงานกัน
ไม่เห็นมี
ป้านี่ใจหายเลยบอกผมก็ใจหายผมเห็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
GS
800กว่าชีวิตตกงานฟ้าผ่า800กว่าชีวิต เขาก็มีครอบครัวกัน มีพ่อมีแม่มีลูก
เอ้ย คืออะไรนะ
ถ้าครอบครัวหนึ่งมี4คน8 4 32 3,200 คนเดือดร้อนครับก่อนสิ้นปีป่านนี้นั่งร้องไห้กันแล้วจะเอาไงต่อกับชีวิต วันนี้หลายคนผมแนะนำอะโทมี่ให้คุณเซโน วันข้างหน้าคุณตกงานคุณอาจจะนั่งร้องไห้ลุงนี้เชื่อไอ้ตุ้มก็ดี กิจการคุณเจ๊งลุงนี้
ตรงไหนเนี่ย
เชื่อไอ้ตุ้มก็ดี
มันมาเยอะจัง
ผมพยายามพูดเรื่องเหล่านี้แบ่งปันเรื่องเหล่านี้มานานมากแล้ว
กด Enter ดิ
อย่ามีอาชีพเดียวเก้าอี้ที่ดีต้องมีสี่ขา คุณดูเจ้าสัวซีพีทำกี่อาชีพกี่บริษัทไม่ซ้ำกันสักอย่างคนที่เป็นเศรษฐี ทำกันหลายอาชีพเขาทำทีละบริษัทบริษัทเขาโฟกัสทีละงานพองานนี้เสร็จก็ไปทำงานที่สองโฟกัสงานที่สองโฟกัสงานที่สามโฟกัสงานที่สี่ โฟกัสก็คือ จิตตะ ตามที่พระพุทธเจ้าบอกอะ
แก่
ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะคือรักในงานที่ทำไม่ใช่ทำในงานที่รักนะ คุณต้องรักในงานที่ทำเหมือนคุณเป็นลูกจ้างคุณอาจจะไม่ชอบงานที่คุณทำเลยแต่คุณต้องรักในสิ่งที่คุณทำ
สวย
เออได้เวล
เพื่อให้ได้ในสิ่งที่รักก็คือเงินคือมันนี่
รัก เป๊ะเลยตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
วิริยะก็คือความเพียรพยายาม ไม่ยอมตายและไม่ยอมแพ้ทำจนกว่าจะสำเร็จ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน จิตตะคือการเอาใจจดจ่อมุ่งมั่น แน่วแน่ ที่จะทำงานนั้นให้สำเร็จลุล่วง ส่วนวิมังสาก็คือควยคิดวิเคราะห์แยกแยะ บางครั้งเรารู้ว่างานที่เราทำเนี่ย มันไม่มีอนาคตก็อย่าดึงดันทำ เรารู้ว่าโลกมันเปลี่ยนไปเร็วตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่บนแพลตฟอร์มเราก็ต้องเอาตัวเราเข้าอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ให้ได้อะ ถ้าคุณยังออฟไลน์อยู่ ไม่ช้าไม่นาน คุณก็ตกกระป๋องเพราะโลกมันเปลี่ยนไปเร็วเมื่อก่อนมีอาชีพยูทูบเบอร์ไหม มี อะไรนะอินฟลูเอนเซอร์ไหมไม่มี คุณดูดิคุณดูโทรทัศน์ช่อง3ดิ ITV ดิไปไหนอ่ะ ปลดพนักงานกันเป็นว่าเล่นอ่ะ เพราะอะไร YouTube มาแทนอ่ะ วันข้างหน้าอาจมีอะไรมากกว่า YouTube ก็ได้อาจจะมีอะไรมากกว่า Facebook ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ แม่ค้าออนไลน์เมื่อก่อนเอาของจากจีนมาขายแล้วตอนนี้เป็นไงอ่ะพี่จีนมาขายเองในตัดราคาพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ที่รับของจากจีนมาเจ๊งกันละนาว มันเป็นยุคของ โลกไร้พรมแดนสินค้าส่งตรงจากจีนจากหน้าโรงงานเข้าประเทศไทยแอปอะไร คือเจงกิสข่านนะครับ เจงกิสข่านก็
ลองดำน้ำดูไม่เห็น
บุก
ของ
ไปทั่วโลกใช่ไหมสมัยอดีตคุณไปอ่านประวัติศาสตร์ดิเขาถึงตั้งชื่อแอปว่า จีนนะครับ ไปเพื่อยึดครองและทำลายล้างประเทศนั้นๆครับ เมืองไทยก็หนีไม่รอดโรงงานล่าสุดก็โรงงานแถวสมุทรสาครโรงงานเย็บผ้า
สี่เก้า
อีกเป็นพันๆชีวิตตกงานไปไม่รอดเจอเสื้อผ้าจีนตีเขาให้ จะเหลือ มีแอปเดียวในโลกอะณปัจจุบันเนี่ย ที่ช่วยให้ คนไทยมีรายได้จากรายจ่ายในชีวิตประจำวันคือแอป Atomy ครับแอปอื่นเป็นแอปผีดูดเลือดเรามีหน้าที่ไปช็อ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 ปแล้วเขาก็เอาเงิน ออกจากกระเป๋าเราอย่างเก่งก็ได้คูปองส่วนลดเล็กๆน้อยๆเวลาจะใช้คูปองก็ต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะใช้คูปองได้ต้องซื้อสินค้าก่อนจึงจะใช้เงินได้ มีแต่แอป Atomy เท่านั้น ที่เปลี่ยนแต้มเป็นเงินโอนเข้ากระเป๋าเราอ่ะ คุณลองศึกษาระบบ Atomy ให้ดีๆ ผมไม่ใช่คนโง่ ผมศึกษา Atomy ดีแล้วผมเพิ่งโดดเข้ามาทำแล้วผมรู้ว่ามันดี ฟรีค่าสมัคร ไม่มีรักษายอด ไม่มีบังคับยอด
ไม่เราจะ
สินค้าถูกและดี แถมเป็นแต้มเป็นตังเข้ากระเป๋าเราอะ
อ๋อฉันมองไม่เห็น
ถ้าวันนี้คุณมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศ
จริงดิ
หรือเพื่อนคุณมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศคุณแนะนำเขาเข้าสู่ระบบอะโทมี่เขาซื้อสินค้าที่ต่างประเทศซื้อที่อเมริกาเขานำแต้ม
ไม่ใช่อุกกาบาต
นำยอดซื้อมาคิดเป็นเงินปันผลโอนเข้าสู่เมืองไทยนะครับเป็นการหาเงินเข้าประเทศไทยอย่างหนึ่งเลยนะโดยที่เราไม่ต้องบินออกไปทำงานต่างประเทศอ่ะ
อ๋อหน้าของดี
ไม่ต้องไปเป็นผีน้อยอ่ะ
แล้วเส้นอะไร
คนไม่เข้าใจกันไงเพราะอะไรที่ไม่เข้าใจเพราะ
เอา
ดูแต่คลิปบ้าๆบอๆดูแต่คลิปตลกคลิปโป๊เปลือยคลิปเฮฮาดูแต่เพลง ดูคลิปสั้น15 วิคนไทยเลยเป็น คนสมาธิสั้นเมืองจีนไม่ให้คลิปเหล่านี้เข้าเลยนะเขาป้องกันคนของเขาให้คนของเขาคิดยาวคิดเป็นมีวิสัยทัศน์จีนถึงครองโลกนี่ไง เมืองไทยก็เลยแย่ลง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 เพราะคนไทยเสพแต่สื่ออะไรก็ไม่รู้ ผมโชคดีอ่ะ ที่เป็นคนมี vision มาตั้งแต่เด็กมุมมองของผมจะสวนทางชาวบ้านเราจะคิดอะไรแปลกๆ คิดว่าทำไมคนอื่นไม่อ่านหนังสือทำไมเราอ่านหนังสือ ทำไมเวลาคนอื่นเล่นเราไปเล่นแป๊บหนึ่งแล้วเรากลับมาอ่านหนังสือหรือเราอ่านหนังสือให้เสร็จทำการบ้านให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปเล่นในขณะที่คนอื่นไปเล่นก่อนแล้วค่อยมาทำการบ้านตอนค่ำตอนกลางค่ำกลางคืนตื่นเช้าแหกขี้ตามาทำการบ้าน ตอนผมเรียนผมอ่านหนังสือทุกวันเพื่อนผมมานั่ง อ่านหนังสือก่อนสอบ1 อาทิตย์ส่วนผม1 อาทิตย์ก่อนสอบผมเฮฮาปาร์ตี้ ผมคิดไม่เหมือนคนอื่น ผมขอส่งสารนี้ถึง คนที่ผมรู้จักทุกคนคนที่ผมรักทุกคน เปิดใจตัวเอง เข้าสู่ระบบอะโทมี่ก่อน ที่เราจะถูกกลืนด้วยแพลตฟอร์มผีดูดเลือดจากต่างประเทศครับ ลองศึกษาดูนะศึกษาดูจริงๆ อะโทมี่เป็นบริษัทเกาหลีเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีทุกวันนี้ก็อยู่ประมาณอันดับ3ของโลกเรื่องแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ ขายของดีราคาถูกของยุติธรรมของคุณภาพดีและขายราคาแบแก่ดิน คุณลองไปดูเลย ผมมาแบ่งปันเท่านี้แหละ สู้ๆไปด้วยกันครับ